ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานรักกี้สายฟรีนะครับ วันนี้ผมก็มาปล้นบ้านอีกเช่นเคยนะครับ จะมาตอบคำถามว่าบั๊กเข้าบ้านด้วยมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมน้องหมามานะครับ รอบนี้ก็กุกกุกกักกักนะครับ ติดติดขัดขัดนะครับ แต่ก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์เรามาจอดอยู่ที่เราเจาะบ้านลองดูนะครับว่า มันจะจอดได้ไหมนะครับ ก็สรุปว่าเรายังจอดได้อยู่นะครับ ในตำแหน่งที่น่าจะบั๊กได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่มีน้องหมามาวิ่งเช็คนะครับว่า มันบั๊กได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ ก็ไม่ได้เตรียมน้องหมามาต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าในตำแหน่งที่จอดก็ เหมือนจะบั๊กได้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปเจาะข้างในนะครับ แต่รู้สึกว่า มันบั๊กไม่อยู่นะครับ บี้เข้ามาข้างในนะครับ อันนี้ ต้องลองขยับรถดูใหม่นะครับ ขยับรถดูดีๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังบั๊กได้อยู่นะครับ ถ้ามีน้องหมามาช่วยวิ่งเช็คก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าในการจอดรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็จะ ลำบากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะติดอยู่ที่น้องหมานะครับ จะทำให้เราจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างลำบากนะครับ สำหรับรอบนี้ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาเพื่อที่จะหาคำตอบให้ 100% นะครับ นึกได้ก็เลย มาแต่งหน้างานเอานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะไปเช็คดูให้อีกนะครับสำหรับคนที่ ยังสงสัยว่าบั๊ก ด้วยมอเตอร์ไซค์ ได้อยู่หรือเปล่านะครับผม แต่ว่ารอบนี้ก็จะมีของแถมให้สำหรับ สายปล้นนะครับ ก็ในการแบ่งของให้กับนักจู่โจมนะครับ อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองก็จะแนะนำให้ฟังนะครับ เราปล้นมาแล้วเราก็ไม่อยากแบ่งของที่สำคัญให้กับนักจู่โจมนะครับ ก็ถ้าใครมี skill ไม้งามนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ ก็ เราก็ทำไว้เยอะๆนะครับ เอามาแบ่งให้นักจู่โจมนะครับ จนกว่านักจู่โจมจะพอใจนะครับ ก็อันนี้ผมไปปล้นมานะครับ ผมก็ เอาไม้จิ้มฟันให้นะครับ ก็ทั้งหมดก็4อันนะครับ จนเขาพอใจนะครับ เราก็จะไม่เสียของที่เราไปปล้นมานะครับ หรือว่าของที่มีมูลค่าสำหรับเรานะครับ ก็ อยากให้ทุกคนเอาไปลองดูนะครับสำหรับ การเซฟบ้านนะครับ เราต้องมีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำไม้จิ้มฟันไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าบอทมันจะมาปล้น ของที่สำคัญนะครับ ไม้จิ้มฟันถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราทำไว้เยอะนะครับ มันก็จะมาเจาะเอาแต่ไม้จิ้มฟันไปนะครับ อันนี้ผมเคยลองดูหลายรอบแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราก็จะไม่เสียของที่อยู่ในบ้านเรานะครับ เขาก็จะมาเจาะ ห้องเล็กๆอยู่ฝั่งขวามือนี้นะครับ ถ้าสังเกตเห็นแล้วมันจะมีแค่กล่อง2กล่องนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ผมเคยโดนไปหลายรอบแล้วนะครับมันจะเอาแต่ไม้จิ้มฟันไปล้วนๆเลยนะครับอันนี้ก็ เอาไปลองดูนะครับ สำหรับสายปล้นนะครับก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามคลิปครับผมขอบคุณครับ